สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศในตลาดมาให้ชมนะคะ ไปเดินตลาดมา นี่ก็คือมีผักสด ราคาก็ตามที่โชว์เลย สดมาก มีคนมาเดินซื้อของเต็มไปหมดเลย ช่วงซัมเมอร์ก็จะมีของขายเยอะมากค่ะ ร้านต่างๆเขามาจัดขายเป็น truck food นะคะ มีขายเสื้อผ้าด้วยแต่เดี๋ยวเรา follow อาหาร มาหาดูอาหาร นี่ มาเดินก็ประมาณ 10 โมงแล้ว ของเยอะมาก นี่จะเป็นเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีขายชีส สดใหม่จากฟาร์มเลย อันนี้ flower ดอกไม้สดมาก สวยมาก เต็มไปหมดเลย เขามาขาย สวยมาก เป็นช่อๆให้เลือก อันนี้เราซื้อ Cheese and Cream อร่อยมากไก่ร้านนี้ เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอเราจะ เอามากินอร่อยมาก มันจะเป็นไก่ที่หั่นอยู่ในตู้ข้างบน เป็นไก่หั่นเหมือนไก่ย่าง5ดาวที่อยู่บ้านเรา แต่มันอร่อยกว่าบ้านเรา มันนุ่มเนื้อนุ่มอร่อยหอมมาก และนี่ก็เป็น คนเยอะ คนเยอะมาก อยู่ในจตุรัส มีของขายเยอะมาก อันนี้พวกขนม พวกของโฮมเมดค่ะ สดใหม่ มีพวก sausage dry sausage พวกชีสต่างๆ อันนี้เป็นร้านซีฟู้ด ก็จะมีอาหารทะเลมาขายหลายอย่างมากเลยค่ะ เป็นปลา fish เขาไปแบบตกปลามาแล้วแบบสดๆแล้วมาขาย ปลาทะเลสดใหม่ fresh อันนี้คือพวกอาหารที่เขาทำเป็น เหมือนข้าวราดแกงบ้านเราแต่มันจะเป็นพวกชีสอะไรเงี้ยมากกว่า เป็น นี่เป็นพวก sausage เนื้อ เป็น sausage ย่าง เป็น grill เนื้อไปย่างค่ะ อันนี้คนเยอะ คนเยอะมาก อันนี้เป็นไส้กรอก dry sausage แล้วก็จะมีพวกเนื้อที่เอาไปทำสเต็กนะคะ นี่เขาจะตัดแยกเป็นชิ้นๆเลย เนื้อวัว แล้วก็อันนี้เป็นผลไม้แห้ง นี่เป็น เหมือน อันนี้เป็นผลไม้สด มะเขือเทศสวยมาก อันนี้เป็นเมลอน เมลอนอร่อยมากซื้อไปแล้ว อร่อยหวานฉ่ำแล้วก็มีแอปเปิลขายเป็นบล็อกๆเลย มีกล้วยแล้วก็เชอรี่ ถัดไปก็จะเป็นส้ม แล้วก็มีองุ่นมีทุกอย่างเลยผลไม้สด เขาเหมือนเอามาจากสวนสดๆเลยเขาก็มาขายในตลาด ในจตุรัสในเมืองพวกเบอร์รี่ต่างๆสตรอเบอรี่ สดใสสดๆสับปะรดนะคะ ลูกสวยมากสดใหม่ นี่แหละอันนี้ไก่ย่างอันนี้อร่อยมากซื้อ ที่ร้านนี้ไปกินนี่ไงคะโชว์ให้ดู อร่อยมากๆเนื้อนุ่ม อันนี้ fry ที่ซื้ออยู่ช็อปของอาดี้ตั้งแต่วันก่อนก็มา ย่างผัก กินกับผักสลัดแล้วก็มายองเนสอร่อยจริงๆ เนี่ยน้ำซอสของไก่เขาเข้มข้นมากอร่อย หนังไก่นุ่มกรอบ
Look delicious.
หอม
What is name chicken, babe?
นี่ค่ะ
I don't know what Lola the chicken. Could be Ang also.
Wow, look delicious. Thank you, babe.
Why? This
โอ้
my meat.
มันชื่อว่าไก่ย่างใน
<laughs>
มันชื่ออะไรนะที่อยู่ที่ร้านคริฟ something <laughs> หอมมาก Better smell โอ้มันสุกทั้งหมดเลยอ่ะ Oh enjoy you นิ้ว ขออนุญาตใช้มือ อร่อยมากนะนุ่ม อร่อยมากเลย So good. Look.
I know you like the skin, so you can have.
Yeah, I like skin chicken. Yummy. Very delicious. Thank you. Smakelijk. Delicious. If say very smart, really very delicious.
That was lekker. It was good.
Very.